คนต่อไปเชิญครับ เชิญนั่งครับ
เป็นไรวะ
ไม่เป็นไร เชิญนั่งครับ เอ๊ะนี่ตาคุณเป็นอะไรอ่ะ
มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
แต่หมอว่าตาคุณบอดนะ
ไอ้หมอ บอดบ้าอะไร ถ้าตาผมบอดผมจะเดินข้ามถนนไม่ได้ยังไงถนนต้องปาดเลนผมต้องเผชิญโชคกับรถสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แดกผมหรอกนี่ยังไม่รวมเกาะกลางอีกนะ
ทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอยล่ะครับ
เฮ้ยมีสะพานลอยก็ไม่รู้ไอ้สัส แต่คนอย่างผมมีศักดิ์ศรีพอ ถึงยังไงผมก็ไม่ข้ามสะพานลอย
ทำไมไม่ข้ามล่ะครับ
นักเลงย่อมไม่ข้ามหัวกัน
เอางี้ ถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจตาคุณหน่อยแล้วกัน
ไม่มีปัญหา มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตาขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดน่าจะเป็นหลอดซีนอน <laughs> มันกินเข้าไปในดวงตา ทำอะไรอะหมอ
อ๋อไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวหมอจะใช้นาฬิกาเนี่ย ทดสอบความไวประสาทตาคุณ
อือหือนาฬิกาสีแดงซะด้วยเป็นสีที่โปรดปราน
เดี๋ยวคุณมองตามนาฬิกานี้นะครับ
ไม่มีปัญหาหรอกหมอแต่ก็เตือนคุณหมอไว้ก่อนนะครับ <laughs> ประสาทตาผมไวมากแฝงเร็วๆเดี๋ยวจะหาว่าผมจะรังแกหมอ
พร้อมนะครับ
ไป พอแล้วครับพอแล้วครับโอ้ย คอจะแค่ตายแม่ผมบอกแล้วไงครับเดี๋ยวผมอ่อยให้นะครับ
อืม นี่คุณฟังหมอนะ มันเป็นไปไม่ได้นะที่คุณจะกลับมามองเห็นอีกอะ
เป็นไปได้
ไม่มีทาง
มีทาง
ผมเป็นหมอนะ
ผมถึงมาหาหมอไง
กวนตีนขมับแม่ง
หมอ หมอหมอ
หืม โอ้พอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อย นี่แต่หมอจะบอกคุณนะว่าคนตาบอดเนี่ยมีอยู่สองประเภท
หนึ่ง
หนึ่งคือประเภทที่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดเขาเรียกตาบอดน่ารัก
สอง
สองคือประเภทที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดไอ้ประเภทนี้เขาเรียกตาบอดหน้าถีบ นี่คุณ คุณ
อืม
ฟังผมพูดอยู่ป่ะเนี่ย
คิดอะไรเพลินๆอยู่
อืม ผมขอโทษด้วยนะ ผมไม่สามารถรักษาคุณได้จริงๆ
ได้สิ ผมมีเงิน ผมสามารถจ้างใครก็ได้ เงินเนี่ยมันฟาดหัวใครได้งั้นน่ะฮะ ผมจะฟาดหมอฟาดพยาบาลฮะพูดง่ายๆเนี่ยหมอกับพยาบาลเนี่ยก็คือขี้ข้าผมนี่แหละโอ้ย
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ้ย
ตาก็บอดปากยังหมาอีก
เฮ้ย
โอ้ย ขอหน่อยเถอะ
หมอ
อ้าว โหพอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อย
ผมกะแล้วว่าคุณต้องรักษาผมไม่ได้ ไม่มีปัญหา <laughs> งั้นผมก็จะไป อืม แต่โรงพยาบาลเนี่ย มีแผนกขมับไหม?